สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านพุ่มแก ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พากันจอดกินข้าวกันครับ เพราะว่าย่านไปฮอดหน้างานแล้วย่านบ่มีร้านขายข้าวสิยาก พี่น้อง FC หลายๆคนเป็นห่วงนะครับเนาะ ว่าเสียงเครื่องรถมันคือดังแปลกๆ มันดังตั้งแต่มื้อแรกที่ซื้อไปแล้วครับ คือยังมันเป็นรถแก๊สเก่าเนี่ย
อึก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 
มันดังป๊อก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  ดังจังซี่มาตั้งแต่มื้อแรกไปแล้วครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ การแล่นก็ปกติครับ
แรง
เพราะว่าให้ช่างเพิ่นก็วิเคราะห์อยู่ เพิ่นก็ว่า คือยังรถมันเคยฝาโก่งมา หรือว่าจะเป็นรถแก๊สมานี่แหละ ประมาณนั้นแหละครับ แต่ก็การใช้งานก็ปกติครับ บ่เป็นหยัง มีแต่เสียงเท่านั้น เวลาขี่มันแปลกพิสดาร ประมาณลำเลียงกันนิดหน่อย <laughs> ป๊อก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 
อึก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 ซื่อๆ อึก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 
เอ้า สองตำบลนี่คืออยู่ใกล้กันนะ อบต. สีภู อันนั้นก็ อันนั้นบ่แม่น อบต. เอาเดิมก็บ้านตำบลได้ล่ะ เป็นตำบลก็ต้องมี อบต. มาเลย
มีเบิดทุกอันล่ะ กะเพรารวม
แซ่บแซ่บป่ะ
อร่อย
เราเฮ็ดแซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บดี เขาก็บ่ค่อยได้กินกันใส่ผัดพริกหยวกแบบนี้จักเทื่อนะ
เออ แซ่บเด้ ผัดพริกหยวกมันแซ่บเด้
บุญอีหยังวะ ไหนนะ มันเขียนไว้
ก็ป้ายเขานี่แหละ
เออ ก็นั่นแหละ บุญอีหยังนั่นแหละ
ป้ายของเปียก
เออ
นี่เป็นนี่ล่ะ อันแบบบุญพระเวสนำนี่ล่ะ ยามเนี่ย
จ้ะ มองไหนที่แดดมาแล้ว นี่ครึ้มคืนมาอีกแล้ว
ครึ้มโลด แต่เอ้าเว้ย ลงไปไว้เอ้า ฮ้อนเว้ย
นี่เสาส่งสัญญาณน่ะเพียบ โอ้มีทุกเครือข่ายไปมือนะ แต่แหล่มาอีกแล้วเนี่ยได้ไหมแหล่ฝนกันน่ะ
ว่าละ เผลอๆเมื่อคืนนี่เตรียม
แมนแมนเนี่ยน่ะ
หาบ ผ้าไว้รถ น้ำเงินน่ะผมดำ รถผ้าน้ำหอมตัว
อาจจะเลยไปอีกหมู่บ้านนึงแล้วมั้งคิดว่า
โอ้เหลี่ยแล้ววะ
เพราะแม่นฮอดกันเบิดทุกคันแล้วหรือว่า สมนั่นจอดกินข้าวรอบเดียวเนี่ย
พอแล้วบัดเนี่ย
เขาจอดกินข้าวสองรอบเพราะว่าไปฮอดไอ้ที่ว่าต้องไปหาหมอง รอเหตุการณ์เลย
แต่เขาก็สิได้กินอยู่
สมนั่นไปจอดปุ๊บต้องไปหาเล่นหาหมองกินข้าวได้ประเทศน่ะ
เอ้ย ต้องกินอยู่แล้ว
ตาม ต้องมีการวางแผนด้วยนะ ใช่พี่น้องมันคงคึมมันจะได้ว่าฝนเนี่ยนะแต่พอท่านได้เปิดเบิ่งในแอปหรอก
ว่า คึมแล้วครับ
แต่คิดว่าหนาที่ฝนแหละ
พูน ไกลๆพุ่นละ คึมแล้วคึมแล้ว
โซนนั่นไหนเป็นธาตุพนมว่ะ
เออ
20-30 โลไปนั่น
ไหลไปตกนนม่วงพุ่นเด้อนนเหลี่ยมพุ่นเด้อ
อ๋อนี่ไหลไปไหนเพราะว่านั่นมันอยู่ฝั่งเราอยู่เรื่องนั้นน่ะ
คืนนี้แล้วไหลไปคืนนี้แล้ว
เออบ้านนี่บ่มี เสาสัญญาณมันมีแต่บ้านเมื่อกี้แหละมี ภาวนาให้มีคลื่นเด้อ
อ๋อคือเก่าละ
บ่มีคลื่นบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้โห คือเอาไว้วะ
เนี่ย งานเป็นงานวัดนี่ จะไปเล่นน่ะไปเล่นอยู่โรงเรียน
นี่แหละฮอดแล้ว
ฟังว่า
นี่จังสี นี่แหละครับ
ไปเลี้ยว ไปเลี้ยว
วัดนี่ครับ โอ้ งานใหญ่อยู่ครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
เอ๊ะ ไปสนาม
อยู่ติดกันกับวัดแล้วครับ
อ๋อ วัดกับโรงเรียนติดกัน งานวัดจะเรียนในโรงเรียน
ถึงแล้ว
ห้ามจอดตลอดแนว วันนี้มันชัดแต่จอยเลยบ่ออกมาโบกมัน
ได้แล้ว รอโดนเด้
โดนอะไรเราก็รอแต่จอยที่
ยัง
เข้านี่บ่
ก็นี่หรอ
แม่นๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวผมสาราน้ำเงินนะ
บ่ คนอื่นบ่แม่นเนี่ย มันคือไม้เขาเข้าหม่องนี้
เอาเนี่ย เข้าต่อหน้านี่ก็ได้เนี่ย
คือยังมันไปกลับรถมาติท่านเนาะ
เนี่ยต่อหน้าเนี่ย เข้าต่อหน้า
เออ สาดที่ไหนมาปูหลังฮ้านวะ โอ้ สาดหมอลำ
สาดหมอลำ
นี่มันเด็กน้อยแดนเซอร์มันบ่มีสาดสีนี่อยู่หรือเปล่า
มี
เอ๊ะ เพิ่นเอานั่นมามากให้เขาอย่างดีเลยเนี่ย นี่ดิ หน้าเวทีเขาอะ แม่นบ่วะ ฮอดทุกคันแล้วเนาะ พร้อมลุย จอดหลบทางเพื่อนดีกว่า ว่าจะโอ้ไปพูดจะเป็นเกมมาเลย
นี่ งานวัดติดโรงเรียน
ไป ลงได้แล้ว ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ไปหาวางจุดตั้งเวทีก่อนครับ
เออ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ